เด้อ มื้อนี้วันนี้ มื้อนี้พวกผู้ข้ามาบอกมาเล่าจากปู่บุญมา พ่อศรีสุโธ แม่จำปาทิพย์ แม่กำไลทอง อารักขเทวดาห้าพระองค์ ขอจงได้มาฟังคำบอกคำเล่าของลูกของหลาน มารับเอาอาหารหวานข้าวของลูกหลานก่อนเด้อ มื้อนี้วันนี้ มื้อนี้มีคุณแม่หมอนพ่อเหลีย พ่อเอ้ย คุ้มครองปกป้องรักษาให้ลูกหลานไปได้เป็นความสุขความเจริญ เพราะว่าเทวดาเป็นเป็นกลาง กลางเป็นประ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับ สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับผมนะครับ มาขอโชคนะครับ กับหลวงปู่บุญมาเนาะ พ่อปู่บุญมาครับ ย่าพ่อบุญมาเฮานะครับผมนะครับ นี่เด้อท่านผู้ชมนะครับผม มื้อนี้นะครับเป็นมื้อดีนะครับ ก็สิได้พามาขอนะครับผม
จอดเทิงๆ เอา
จอดเทิงดิน เทิงเอาเนาะ
ต้องไปก็ได้เหมือน
มันเหนียวแม่
มันมื่น อย่ามันมื่น
มันเป็นดินมื่น
ครับ อย่ามันมื่น อ่ะ เอาครับท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปขอโชคนะครับ ปู่บุญมานะครับ พาพ่อจ้ำมาคือเก่านะครับผมนะครับ พาพ่อจ้ำมาคือเก่าครับ โอ้ ไปตามมื่นแท้พี่น้อง ฝนก็ริน
มื่นบอกเลย
ไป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 
แต่เห็นแต่ฮอยมอเตอร์ไซค์ก็ฮู้ดอก ฮอยซาเล้ง
ลงแล้ว ลงแล้ว
โอ้ ครับผม
ครับ ไปเลยเด้อ
มีหัวช้างนะครับพี่น้อง
เขาดักเขาเลย
เอานี่ละ บ่ยากดอก
ทำนี่ละ
ครับผม อ่ะ ไปเบิ่งกันนะครับ ว่าเพิ่นจะให้ตัวใดนะครับผม อ่ะ มาฮอดมาถึงแล้วครับผมท่านผู้ชมนะครับ ศาลชื่อศาลหยังก็พ่อหม่องนี่
ปู่บุญมา
ศาลปู่บุญมา เป็นศาลเก่าแก่
ศาลเก่าแก่หนึ่ง
ตั้งแต่ตั้งหมู่ตั้งบ้านเนาะ
เออ
ครับผม ก็มีคนเคยมาขอโชคอยู่ได้เนาะครับหม่องนี้
มาเรื่อยตัว
มาเรื่อยมาขอโชคครับ ศาลปู่บุญมาเฮานะครับผม มื้อนี้มาขอโชค เดี๋ยวก็คือเก่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาจะจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ โดยพ่อจ้ำคือเก่านะครับผมนะครับ มีช้างนำเด้อครับผม เห็นบนใต้สะพานมีแต่ช้าง ผมกับพี่น้องเห็นช้างบ่พุ่น หมู่บ้านช้างครับ นี่ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ว่าธูปเสี่ยงทายเนี่ยเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับ ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่นะครับผมนะครับ
คนยังหน่อยคือ
เอาเถอะ
แนะนำต้นไม้ คนหน่อย
น้ำมะพร้าวเหรอวะ
น้ำมะพร้าวที่เวิร์คครับ เขาเอาน้ำแดงจักขวดครับ หาเส้นอยู่หม่อง
ห้าขวดครับ ห้าขวด
ห้าขวด ครับ โอ้ สถานที่หม่องนี้ก็เป็นของปู่บุญมาเฮาเนาะ
ปู่ศรีสุโธเฮา ปู่บุญมา
ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธเฮานั่นล่ะ
โอ้ ปู่ศรีสุโธ ครับ ภูมิพาอารักษ์รักษาอยู่นี่เนาะ
เออ รุกขเทวดาทั้งห้าพระองค์
เทวดาทั้งห้าพระองค์เพิ่นมาอยู่นี่ มื้อนี้เฮาก็จะมาจุดธูปเสี่ยงทายขอ
แม่กำไลทอง แม่กับจำปาทิพย์นั่นล่ะ อยู่นี่หมดตัว
ครับ
ครอบครัวเพิ่นใหญ่อยู่นี่
ครับ เพิ่นก็เคยให้โชคอยู่เด้เนาะ มีคนเคยมาขอ
ให้โชค ให้โชคอยู่
เคยมีคนมาขออยู่เรื่อยเด้เนาะ
พวกบ้านอื่นเพิ่นมา
เพิ่นถืกเลขอยู่นี่ละ
ได้ โอ้ น้ำแดง
เพิ่นก็เคยให้ถืกให้นี่เนาะ
ปู่ศรีสุโธกับพ่อใหญ่บุญมา เจ้าแม่จำปาทิพย์ครับ
โอ้ ไหนเด้เนี่ย
เจ้าแม่กำไลทอง ลูกหลานเทวดาทั้งห้า
อ่ะ ไปเบิ่งชื่อเพิ่นเด้อครับ สำหรับ FC นะครับผมนะครับ นี่ครับชื่อเพิ่นนะครับผม ปู่ศรีสุโธ ผู้ใหญ่บุญมา นี่ครับ ผู้ใหญ่บุญมา พ่อใหญ่บุญมาเหรอ ภาษาลาวเขาครับผมนะครับ เจ้าแม่จำปาทิพย์นะครับผม ที่หม่องนี้นะครับ แล้วก็เจ้าแม่กำไลทอง รุกขเทวดาทั้งห้านะครับ นี่ก็คือสถานที่นี่นะครับผมนะครับ นี่นะ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงาน การค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ครับเด้อนะครับผมก็เนี่ย เดี๋ยวให้พ่อจ้ำเพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายก่อน จะเข้าก่อนจะทำพิธีเนาะท่านผู้ชมนะครับ นี่เด้อธูปเด้อครับ สิพาให้พ่อจ้ำเพิ่นจุด ว่าธูปเสี่ยงทายเพิ่นสิไปเป็นตัวใด เนี่ยพ่อจ้ำเพิ่นอยู่นั่นนะครับ เนี่ยมาลุ้นกันว่าธูปเสี่ยงทายจะได้เป็นตัวใดเนาะพี่น้อง อ่ะ จุดพร้อมพ่อจ้ำเลยเนาะ เอาเร็ว
จุดเลย ลูกหลานขอเสี่ยงทายเลขเบอร์เด้อนี่ ครับ จะมาวันที่ 1 แม่นบ่
1 มิถุนา
เออ 1 มิถุนา
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเด้อพี่น้องเฮาครับผม สำหรับท่านใดที่อยากใส่เป็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเด้อตาเด้อบ่ทันใหม่ นะครับผม เดี๋ยวรอกันเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ สถานที่หม่องนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนะครับ ปู่ศรีสุโธนะครับ เจ้าแม่บุญมานะครับผม ผู้ใหญ่ ปู่บุญมาเนาะ
ปู่บุญมา ครับ พ่อศรีสุโธ แม่จำปาทิพย์ แม่กำไลทอง
นี่ครับผม ติดแล้วครับ
ติดแล้วก็ปัก
ไปปักเลยเนาะ
เออ
ครับผม
เอามือ
นะครับท่านผู้ชม เราก็จุดธูปเลยเด้อครับ นะครับ จุดธูปแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ช่วงรอเทียนนะครับ ธูปเด้อ ไปเมืองช้างก่อนนะครับผม
สอง
สองแล้ว สอง สอง สอง
สองมาแล้วนี่
สองมาแล้ว สองมาแล้ว
ตัวแรกบ่ โอ้ สอง
สองมาแล้ว สองมาแล้ว ตัวแรก
เลข 2 นะ
เป็นไรๆ ตาจะได้ย่างโยกโพดเท่ากับดิน เลข 2 เด้อครับท่านผู้ชม
เอา
เออ เสียบลงนำเขาน่ะ
เทียนใต้ใช้
เดี๋ยวรอแล้ว
ครับเด้อนะครับ สำหรับเลขธูปนะครับผม เลขแรกนะครับผม ได้เลข 2 นะครับผม ตัวที่ 3 นะครับผม ตัวที่ 2 เริ่มสิปรากฏมาแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับ ตัวเริ่มสิปรากฏมาแล้วนะครับ เห็นบ่ครับผม นะครับ ตัวที่ 2 เริ่มปรากฏออกมาแล้วนะครับผม เห็นบ่นะครับผม นะครับ ออกมาคล้ายๆ เลข 1 นะครับผม ออกมาคล้ายเลข 1 เดี๋ยวมาให้รอเพิ่นใหม่หมดก่อนเนาะ ค่อยมาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับผม ผู้เฒ่าเพิ่นมาฮอดแล้วเพิ่นก็สิทำพิธีขอเด้อครับเด้อ บัดทีนี้
สาระอันจุดติดธูปขอน่ะ
ครับ
ปักแล้ว
ปักแล้วครับผม ทำพิธีขอได้เลยบัดนี้
ครับ
กราบลงเด้อ สาธุ ครับผม มื้อนี้สิมาบอกมากล่าวนะครับผมนะครับ แล้วก็สิมาให้เพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายนำนะครับ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดนะครับ
เขียนเบอร์นำเด้อ
ครับ
ที่ออกตัวใดก็บอกลูกบอกหลานแน่ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะริตวานะ เมตตัง สะเมตตา ภะทันตา อะวิกขิตตะจิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สาธุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกะโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกะโร อะยัมภะทันตา สาธุ เทพเจ้าเหล่าเทพา เทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลาย ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา เทวดาผู้ที่ปกปักรักษา อยู่ในภูมิสถานแห่งนี้ ตลอดทั้งแม่นางธรณี พญานาคอยู่น้ำ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน พ่อพระอินทร์พระพรหม ขอลงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกแก่หลานในเด้อ มื้อนี้วันนี้ มื้อนี้พวกผู้ข้ามาบอกมาเล่าจากปู่บุญมา พ่อศรีสุทโธ แม่จำปาทิพย์ แม่กำไลทอง อารักขเทวดาห้าพระองค์ ขอจงได้มาฟังคำบอกคำเล่าของลูกของหลาน มารับเอาอาหารหวานคาวของลูกของหลานก่อนเด้อ มื้อนี้วันนี้ มื้อนี้มีคุณแม่หมอนพ่อเหลีย พ่อเอ้ย คุ้มครองปกป้องรักษาให้ลูกหลานไปทางใดมีแต่ความสุขความเจริญเพราะวันแม่ดาเพิ่นก็เส้นช้าง
ขอโชคนำ
ช้างเส้นประจำปีก็ช้างอยู่พัทยา เขานำไปปกป้องรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ ทั้งคนทั้งช้างให้อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรง คือช้างคือม้า อนาคตไปทางหน้าให้พ้อแต่สิ่งดีๆเด้อพ่อเด้อ ให้สุขีสุขัง ให้มีเงินมีสตางค์คนละล้านละโกฏิ โทษฮ้ายอย่าได้เห็น เวรฮ้ายอย่าได้พบ ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้อายุวรรณะสุขะพละไปนานๆ ทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุ นะครับท่านผู้ชมนะครับ พ่อจ้ำเพิ่นก็เฮ็ดพิธีแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปจุดธูปแล้วก็มาเบิ่งธูปเสี่ยงทายนะครับ ว่าธูปเสี่ยงทายเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับผม นะครับ โอ้
นะครับ
เลขตัวกลางเลขหยังครับ
หนึ่ง
หนึ่งครับ
ตัวแรกสอง
ตัวแรกสอง
สอง ตัวที่สองหนึ่ง
ตัวที่สามดิ
ตัวที่สามนี่อาจจะเป็นเจ็ดเด้อ
ครับ
อาจจะเป็นเจ็ดแล้วเนาะ
217 เนาะ แต่ธูปแตกนะครับผมนะครับ สำหรับท่านใดที่เห็นอยู่ก็น่าสิลองวิเคราะห์มึงเนาะ น่าสิเป็นเจ็ดครับ ตัวที่สอง
เจ็ด
ที่สาม
เจ็ดแท้ละครับ เจ็ด
สรุปเลยเลยเนาะ 217
217 นะครับผม
211 เพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้ 72 27 ธูปสิแตกครับผม เดี๋ยวแอดมินก็สิ
ขออนุญาตจับให้เนาะ
จับให้ครับผม ขออนุญาตจับให้เด้อนะครับผมนะครับ หรือท่านใดเห็นต่างจังใดก็ลองไปจับเบิ่งเด้อครับผม อ่ะ เดี๋ยวพาแอดมินพาไปจับเด้อครับเด้อ ครับ ไอ้ของฟ้องของเฮาสิจับให้เด้อ
มารอลุ้นนะครับเด้อ
รอลุ้น
ช็อตเด็ดธูปแตก
ครับ หลวงปู่ ปู่บุญมา ศาลปู่บุญมาเด้อ เปิดให้โชคให้หมาน ให้เอฟซีเพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกัน
ศาลปู่บุญมาแค่นี้เนาะ
ครับ
แม่หมอนพ่อเหลีย แตกบ่ พ่อวันแม่ดาเด้อ เพิ่นทั้งเส้นทั้งช้างทั้งรถ พร้อมได้มือได้คน
หนึ่ง เจ็ด อ่ะ จับแยกให้เนาะ 21 17
เบิ่งสรุปดีกว่าเนาะ ชัดเจน
ครับผม 27 หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันบ่
แม่น 11 นำเลยครับ
11 เนาะ
ครับ
11 กับ 11 กับ 77 เนาะ
ครับผม
11 กับ 77 เด้อนะครับพี่น้อง
เลขหาบ เลขหาบ
นะครับ นี่นะครับ จับให้แล้วนะครับพี่น้อง
อ๋อ เอามือตัว
นี่นะครับ
ตัวตีหยอดก่อน
ครับ ได้มาแล้วนะครับ จับให้แล้วนะครับผม
ลองไปวิเคราะห์พิจารณามึงเนาะ ครับผม ถ้าชอบก็ลงทุน ถ้าบ่ชอบก็เลื่อนผ่านก็เด้อ หรือเอาไปถืกตัวใดก็ได้ ตัวถืกใจนะครับผม สำหรับเลขธูปนะครับ แตกนะครับ แตก
แตกแท้วะ
ธูปแตกครับ นี่ครับ นี่ธูปแตกครับผมท่านผู้ชม เห็นไหมครับผม
ศาลปู่บุญมานะครับ
เบิ่งนำคางหมูได้เด้อเหลือเอ้ย
ครับ มึงนะคางหมูนำติ
เบิ่งหาไปใส่ละ
ธูปเสี่ยงทายได้ 217 พอ ครับ 217 ครับผม มา
ตัวเดียวกันเลย
ครับ ตัวเดียวกันเลย 217
แล้วพ่อหลวงอุดมก็หนึ่งคือกันครับ
เนี่ยพ่อหลวงอุดมนี่เป็น
หนึ่ง
108 บ่ 180 บ่ แล้วพ่อหลวงอุดมว่าจังไดครับ 038 นะพ่อหลวงอุดมนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับผมนะครับ ทางช่องก็ยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผม ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดครับผม ท่านผู้ชมนะครับก็วิเคราะห์นะครับผมนะครับ ก่อนจะลงทุนนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของ FC เด้อนะครับผมนะครับ ถ้าชอบก็นำไปลงทุนนะครับผมนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผม เพียงไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นหนึ่งกำลังใจแล้วนะครับผมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง